สวัสดีค่ะพลโทบุญสิน พาดกลางนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะล่าสุดหลังจากเหตุการณ์ปะทะเมื่อช่วงเช้า ตอนนี้ที่รายงานข่าวบอกคือคลี่คลายแล้วและอยู่ระหว่างรอการเจรจาถูกต้องไหมคะท่านคะ
ถูกต้องครับ
อืม
อืม
มันมันเป็นยังไงที่มาที่ไปของเรื่องราวแล้วก็ณตอนนี้สถานะเป็นยังไงคะ
อ๋อ เหตุการณ์เหมือนเนินเจ็ดสี่ห้าครับ
เอ่อ
คล้ายๆเนินเจ็ดสี่ห้าที่ทางกัมพูชาเขามาขุดคูเลต แล้วก็เราก็ลาดตระเวน
ครับ
พบเจอแล้วก็ขอความร่วมมือว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นแนวเส้นเขตแดน
อืม
ค่ะ
ยังไม่ได้ปักปันเขตแดนให้รอคณะอนุกรรมการดีกว่า แล้วก็ให้ถอนกำลังออกทั้งสองฝ่ายตามมติของ จี บี ซี ครับ
ค่ะ
อืม
ไทย
แต่ว่าจุดใหม่เนี่ยเป็นเป็นเป็นพื้นที่ใหม่นะครับเราไปเจอพื้นที่ใหม่ตรงบริเวณสามเหลี่ยมมรกต
ครับ
อ
ครับอืยู่ห่างจากจุดเดิมเยอะไหมฮะท่าน
ม
ประมาณ ห้าถึงหก กิโลครับ คนละพื้นที่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
คนละพื้นที่แต่ลักษณะคือเขาเข้ามาเหมือนเดิมก็คือมาขุดคูเลต
เหมือนเดิมใช่ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเรา
พุทธฮะ
ทำไมเขาถึงเข้ามาขุดทั้งทั้งที่เราก็คุยกับเขาแล้ว
ก็ก็นี่ครับคือต้องต้องเจรจากันต้องพูดคุยกันผู้ใหญ่คุยกันแล้วว่า ที บี ซี ว่าให้พื้นที่ทับซ้อนพื้นที่ไหนที่มันมันก้ำกึ่งในการที่เรายังปกปันไม่เสร็จเนี่ยไม่ควรมีกำลังทหารอยู่เพราะว่ามันจะล่อแหลมในการเกิดการปะทะกัน
อืม
อืม
ทีนี้เมื่อเช้าเราก็ลาดตระเวนตามปกติเพราะว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ยังไม่ได้ถอนกำลังออกเพราะว่ายังพื้นที่ยังอยู่ในขั้นเจรจาอยู่
ค่ะที่บอกว่ายังไม่ได้ถอนกำลังออกนี่หมายความว่ายังไงคะหมายถึงว่ากลุ่มที่เราลาดตระเวนไปเจอเมื่อเช้าที่เขามาขุดคูเลตก็ยังอยู่เหรอคะ
ก็ ก็ก็ยังยังทั้ง อยู่ครับทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายยังมีการลาดตระเวนอยู่
อืม
ครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตามข้อตกลงเนี่ยจะต้องถอนออกเลยแล้วถ้าการลาดตระเวนเนี่ยจะต้องนัดนัดไปเจรจากันโดยไม่มีอาวุธทั้งสองฝ่ายครับแต่จุดนี้จุดนี้เป็นจุดที่อยู่ในขั้นการเจรจายังยังไม่มีการที่จะลาดตระเวนโดยที่ไม่มีอาวุธเพื่อไปเจอกันตามห้วงเวลายังเป็นพื้นที่ที่ยังเผชิญหน้ากันอยู่ครับ
ค่ะผู้ที่จะต้องเจรจานี่อยู่ในพื้นที่ไหมคะหมายถึงผู้บังคับบัญชาที่จะพูดคุยกัน
ผู้บัญชาพูดคุยกันไปแล้วครับเมื่อเช้าเวลาแปดนาฬิกาได้พูดคุยกันแล้วครับ
ครับอันนี้หมายถึงตัวท่านไหมฮะหรือว่าเป็น
เป็นของระดับกองกำลังครับกองกำลังสุรนารีคุยกับ
อ๋อ
กองพลกองพลหลักของกัมพูชาครับ
ครับอย่างนี้จำเป็นไหมฮะที่ระดับแม่ทัพหรือว่าตัวท่านเองต้องต้องต่อสายไปถึงทางนู้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ๋อจำเป็นครับก็คือคือเราจะมีประชุมอยู่แล้วครับเมื่อเช้านี้ทางระดับทางรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ทางผู้การทหารบกได้คุยกันแล้วครับ
อืมหมายหมายถึงว่ารัฐมนตรีกลาโหมของเราก็ต่อสายไปยังกัมพูชาแล้วเหมือนกัน
คุยกันแล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งซึ่งบทสรุปที่ได้เป็นยังไงฮะท่าน
บทสรุปที่ได้ผู้บัญชาชั้นสูง เมื่อสักครู่นี้ยืนยันว่าให้กำลังทั้งสองฝ่าย ได้ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ขัดแย้งครับ
ครับแล้วของเราถอนยังฮะท่าน
เพื่อเพื่อเพื่อรอการ ปักปันและก็พิสูจน์ฝ่ายของทั้งสองฝ่ายโดยคณะอนุกรรมการครับ
ค่ะ
เอ๊ะท่านฮะไอ้เรื่องของการถอนกำลังออกไปก่อนเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่ก็ก็ได้ยินว่ามันเป็นแนวทางอย่างนี้อยู่แล้วแล้วแล้วตอนนี้ของเรานี่ยังไงครับ
ไม่ใช่เรื่องใหม่ ก็เรา เราก็ เราก็ตกลงกันว่าถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ถอน
อืม
ถ้าเขาไม่ถอนเราก็ไม่ถอนครับ
ซึ่งซึ่ง
ถ้าถอนก็ต้องถอนพร้อมกันครับ
ค่ะ
แล้วณตอนนี้เที่ยงสิบเอ็ดนาทียังไงฮะท่านเรายังมีกำลังอยู่ข้างในไหมฮะ
อันนี้ยัง ยังยังไม่ถอนครับรอรอการเจรจาอยู่ว่า
ค่ะ
พื้นที่หน่วยกำลังรบในพื้นที่ ระดับระดับกำลังรบระดับกรมทหารราบแล้วก็กองพลทหารราบในพื้นที่
อืม
กำลังคุยกันอยู่ว่ารับคำสั่งจากผู้บัญชาชั้นสูงตรงกันหรือไม่
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าถอนเราก็เราก็ถอนครับ
หมายความว่าจะนัดกลับไปอยู่จุดเดิมพร้อมกันใช่
อืมอืม
จุดเดิมจุดเดิมทั้งสองฝ่ายครับ
ไหมคะ ซึ่งซึ่งจะต้องล่าถอยออกจากบริเวณณจุดปะทะประมาณระยะเท่าไหร่คะ
ก็ก็ขึ้นอยู่กับที่ตั้งที่ตั้งหน่วยในสนามของแต่ละฝ่ายครับก็อยู่ที่ประมาณสองถึงสามกิโลครับ ครับ
ก็คือจะไม่มีการลาดตระเวนถูกไหมฮะให้ไปอยู่ในที่ตั้ง
ไม่มีการลาดตระเวนครับแต่ถ้าจะพบปะกันก็นัดนัดห้องเวลาอย่างสัปดาห์ละครั้ง หรือสัปดาห์ละสองครั้งขึ้นมาเจอกันโดยที่ไม่ต้องนำอาวุธติดตัวมา
อืม
ค่ะ
อืม
เพื่อรักษาความสัมพันธ์เหมือนเดิมครับ
ครับ
ครับ
เอ๊ะที่ผ่านมาก็ก็เห็นว่าจะมีการเหมือนแบบว่าขัดแย้งกันแต่ก็ยังไม่เคยใช้อาวุธกันนะฮะท่านฮะ
อ่าตัวนี้เมื่อเช้านี้เกิดการเข้าใจผิดครับซึ่ง ซึ่งกำลังพลได้ใช้อาวุธเร็วไปหน่อยครับก็อันนี้อันนี้คือเป็นข้อ ห่วงใยของผู้บัญชาชั้นสูงอยู่แล้วครับว่ามัน มันล่อแหลมต่อการที่จะปะทะกัน
อืม
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเดินมาบางอย่างก็อาจจะตกใจใช้อาวุธ
ครับ
แต่ละฝ่ายอย่างเงี้ยครับอันนี้เรา
ค่ะ
อืม
ก็เราก็เป็นห่วงเรื่องนี้เช่นกันครับผู้บัญชาทุกระดับก็ประสงค์ที่จะให้ ให้ถอนกำลังออกทั้งสองฝ่ายซะในระหว่างที่เรายัง คลุมเครือในในเส้นเขตแดนอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกท่านกำชับอะไรเป็นพิเศษกับแม่ทัพไหมคะ
ก็กำชับให้ให้รักษาผลการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาอยู่แล้วครับอันนี้ก็ ทางกองกำลังกองทัพก็ยึดถือปฏิบัติอยู่แล้วครับว่าทั้งสองฝ่าย ของเราเข้าใจครับว่าพร้อมที่จะปฏิบัติอยู่แล้วครับแต่แต่ทางฝั่งกัมพูชาจะต้องเข้าใจตรงกันเราด้วยเราถึงจะปฏิบัติเช่นกันครับ
อืม ครับสุดท้ายฮะท่านประชาชนที่อยู่ตรงนั้นจะอันตรายไหมฮะเนี่ย
ก็ก็ไม่ไม่ครับอยู่ห่างห่างหมู่บ้านห่างชุมชนครับ
อ่าโอเคครับ
ไกลมากครับครับผมครับ
ครับเพราะฉะนั้นสอบถามเท่านี้นะฮะขอบพระคุณนะฮะพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ